สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ในช่องไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชา วิสุทธาพยากรณ์ วันนี้นะครับผมก็จะทำ Pick a card เพื่อที่จะมาให้ทุกท่านนะครับ ได้ตั้งคำถามในหัวข้อที่ว่า สื่อพระญาณท้าวเวสสุวรรณนะครับ หรือว่าท่านใดที่อยากจะถามว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณที่กำลังเคารพนับถือ หรือว่ากำลังบูชากำลังอยากจะสื่ออะไรกับตัวของคุณนะครับ วันนี้ก็จะมาทำนายด้วยไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชานะครับ ออกแบบคิดค้นโดยอาจารย์ภูมิวิสุทธาพยากรณ์นะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างสวยนะครับ มีสีเหลืองทองอร่ามนะครับ ในกล่องจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าสิบ ใบนะครับ มีเปิดสอนแล้วก็เปิดจำหน่ายที่เดียวนะครับ ติดต่อได้ทางเพจไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชา วิสุทธาพยากรณ์นะครับ ไม่มีที่อื่นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับภูมิก็จะได้นำมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้เห็นก่อนในเบื้องต้นนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ในช่องนี้ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าหากว่าท่านใดมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเกี่ยวกับไพ่หรือว่าดวงชะตานะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยววันนี้เอ่อเรามาตั้งจิตอธิษฐานเนาะถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับตัวของคุณ แล้วก็มีอะไรที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมอ่ะก็ขอให้พระองค์ท่านได้บอกมาผ่านไพ่นะครับ วันนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม ใบก็คือหนึ่งนะครับ ใบที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ ใบที่สองตรงกลาง และใบที่สามนะฮะอยู่ฝั่งขวามือเนาะ ตั้งจิตให้ดี ขอบารมีท้าวเวสสุวรรณได้เมตตานะฮะ ขอให้ท่านได้ดลจิตดลใจให้เลือกได้ถูกต้องนะฮะ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปรับฟังคำทำนายกันเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะครับ วันนี้ก็จะเป็นไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชานะฮะ มาเปิดคำทำนายให้กับทุกท่านเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคอ่ะตั้งจิตให้ดี มารับฟังคำทำนายกันเลยนะ ไพ่ใบแรกนะ ท่านอยากจะสื่ออย่างไร อ่ะ เดี๋ยวขอจับไพ่มาสิบใบแล้วกันนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ใบสุดท้ายนะฮะ เราไปเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะฮะสำหรับในไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชาใบแรกจะเป็นไพ่โอ้สวยมากนะฮะบาศิลาเทวราช ซึ่งใบแรกก็ขึ้นมาบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณนะฮะคือท่านมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมี ดวงในระดับหนึ่งนะฮะมีดวงในที่นี้คืออะไร มีบุญเก่านั่นเอง ดวงชะตาของคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างช่วยเหลือผู้อื่นค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวก็ดี คนนอกครอบครัวก็ดี คุณให้ใครคือให้เต็มที่นะฮะที่สำคัญให้แบบไม่คิดด้วยนะฮะเป็นคนใจดีมีเมตตาชอบกรุณาผู้อื่นดังนั้นนะฮะไม่แปลกเลยที่คุณมีท้าวเวสสุวรรณอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูใบที่สองกันนะฮะใบที่สองเป็นถวายพระปริตมีพระมีเจ้าเข้ามาการสวดมนต์ไหว้พระถวายไปว่าให้ปริตก็คือบทสวดหรือมนต์พันยักษ์นั่นเองนะฮะคืออาจจะมองได้สองกรณีนะ กรณีแรกเนี่ยอันนี้เราดูแบบ general reading นะฮะไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งอาจจะเกิดความแม่นแล้วก็ไม่แม่นเลยก็ได้นะฮะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการสวดมนต์นะบางคนบางท่านก็อาจจะสวดมนต์ปกติอยู่แล้วแต่ถ้ามีความลึกซึ้งมากกว่านั้นคือ คุณเพิ่งไปฟังสวดผ่านยักษ์มานะฮะแล้วคุณอาจจะได้รับพลังงานท้าวเวสสุวรรณมาจากตรงนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็มองได้อีกเหมือนกันเนาะและไปที่สามเป็นไพ่ทัพพยาอสุราศูนย์ข้อเสียของคุณคือคุณเป็นคนใจร้อนนะฮะคุณเป็นคนใจร้อนนิสัยยักษ์นะฮะคุณเป็นคนที่เวลาที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ค่อยคิดหรือว่าคิดน้อยนะฮะเวลาที่สมมุตินะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าเรื่องของการ คิดปุ๊บปั๊บทำปุ๊บปั๊บอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้ระวังเรื่องของข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้คิดหรือว่าขาดการไตร่ตรองนั่นเองนะครับอ่ะใบที่สี่นะฮะสำหรับไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชาเป็นไพ่เทวราชาภิเษกดวงชะตาของคุณนะฮะท่านมองว่า ท่านก็ให้คุณเยอะอยู่นะนะฮะในเรื่องของโชคลาภวาสนาในเรื่องของการคัดคนอ่ะคุณอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีคุณอาจจะเจอเพื่อนพี่น้องแฟนที่ดีเพราะบารมีท้าวเวสสุวรรณนะฮะท่านบอกว่าท่านให้คุณเยอะในเรื่องของการพบปะการเจอการได้โชคลาภลอยการได้งงได้งานได้เงินต่างๆอะไรเงี้ยเออท่านเมตตาให้ท่านช่วยเหลืออยู่นะฮะมีไพ่ ยาครตกุมารทั้งนี้ท้าวเวสสุวรรณบอกว่าท่านจับตามองดูคุณอยู่นะฮะเออให้ระมัดระวังเรื่องของการถูกบททดสอบนะฮะทำให้คุณอาจจะเกิดความรู้สึกว่าโอ๊ยคุณเขวอะไรอย่างเงี้ยนะการเดินทางสายกลางหรือว่าการเดินทางสายศรัทธาเงี้ยมันเขวเออบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้สมหวังในสิ่งที่คุณขอพรท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นคนเอ่อขอโทษนะ ท้าวเวสสุวรรณที่คุณเคารพบูชาเนี่ยจะมาช่วยเหลือก็ต่อเมื่อคุณถึงจุดที่เรียกได้ว่าจนมุมแล้วจริงๆนะบางคนบางท่านอาจจะเหลือเงินติดตัวประมาณห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านก็ถึงจะมาช่วยเนาะแต่ว่าถ้าจะขอพร่ำเพรื่ออะไรเงี้ยท่านมองว่า ท่านไม่ได้มาตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ต้องอยากก็อยากจะให้เข้าใจใหม่เนาะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะฮะมีเป็นไพ่เท้าจตุโลกบาลขึ้นมาด้วยนะฮะท่านบอกเลยว่าดวงชะตาของคุณเกิดมาเหนื่อยอืม เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าที่เหนื่อยนะฮะ ขอโทษทีนะมีไพ่กุเปรันไพ่ด้วยตรงนี้หมายความว่าเวลาที่คุณมีอารมณ์โกรธเวลาที่คุณมีอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยคุณมักจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วแต่สิ่งที่คุณ จะต้องระมัดระวังใส่ใจเป็นพิเศษคือเรื่องของการกระทำหรือคำพูด เพราะมันคล้องกับไพ่ทัพพยาสุราสูรนะฮะเวลาโกรธหรือว่าเวลาที่คุณมีอารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ยพยายามอย่าพูดหรือว่าอย่ากระทำอะไรที่มันกระทบกระทั่งจิตใจผู้อื่น เพราะคุณจะเกิดความเสียใจในภายหลังได้นะฮะท่านฝากเตือนคุณในตรงนี้เนาะแล้วก็มีเป็นไพ่เนรมิตอลากะอู้หลายท่านที่ดูเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะฮะผู้มองว่าคุณกำลังขอเรื่องของบ้านใช่ไหมฮะเออที่ดินบ้าน หรือว่าขออะไรใหม่ๆกับท่านอยู่นะท่านมองว่าเออเดี๋ยวพิจารณาก่อนท่านอาจจะให้หรือไม่ให้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นไพ่เหรัญยตะนาคาธิบดี ปู่พญานาคก็มานะปู่วิรูปักษ์ตรงนี้เนาะท่านบอกว่าดวงชะตาของคุณนั้นมีเทวดาค่อนข้างเยอะเนาะท่านเนี่ยจะลงมาผลัดเปลี่ยนกันลงมาไม่ได้ลงมาแค่ท้าวเวสสุวรรณนะมีทั้งพญานี่ไง พญาท้าวทศรถนะฮะท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุฬหกแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณลงมาสี่พระองค์เลยนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นท้าวจตุโลกบาลคือมีสี่องค์อ่าเห็นไหมคุณเป็นคนดวงดีเป็นดวงบุญเก่านะฮะเป็นคนมีบุญนะครับเทวดาย่อมอยากจะมามีไพ่ท้าวไพศพมหาราชด้วยนะฮะแน่นอนแหละว่าทุกๆการทำบุญที่คุณได้กระทำลงไปทุกๆการอุทิศส่วนกุศลที่คุณได้อุทิศไปนะฮะท่านได้รับแล้วก็ท่านอยากจะฝากมาว่าขอบคุณมากๆนะที่คุณได้ระลึกถึงพระองค์ท่านตลอดเวลานะฮะคุณมีพลังงานของท่านเนี่ยมั่นใจเลยว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเพราะตั้งแต่ใบแรกขึ้นมาแล้วนะฮะเนี่ยสี่จตุโลกบาลทั้งสี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นจตุโลกบาลทั้งสี่อันนี้ก็จตุโลกบาลทั้งสี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อ หนึ่งในจตุโลกบาลคือปู่วิรูปักษ์นะครับซึ่งไม่มีอะไรบังเอิญสำหรับไพ่ใบนี้นะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณโดยตรงและที่สำคัญเนี่ยนะครับก็มีแค่เรื่องเดียวเรื่องของอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวเรื่องของคำพูดที่ท่านอยากจะให้คุณระมัดระวังเรื่องอื่นๆไม่มีเลยนะฮะเออจริงๆนะก็ไพ่มันบอกมาอย่างนี้นะครับผิดถูกอย่างไรตรงนี้ก็ต้องเอ่อต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ถือซะว่าเป็นเอ่อแนวทางการใช้ชีวิตแล้วกันเนาะทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นนะครับก็จบการพยากรณ์สำหรับไพ่ใบแรกลงไปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามกันก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ภูมิด้วยนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะครับไพ่ปู่ท้าวเวสสุวรรณราชานะฮะท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณเดี๋ยวผมขออนุญาตสับไพ่แล้วก็ทำการเลือกไพ่มาสิบใบนะครับขอเป็นตัวแทนทุกท่านคนที่เลือกไพ่ใบที่สองเนาะขอให้องค์ท้าวเวสสุวรรณได้เมตตามาประสิทธิแล้วก็ขอให้ออกคำทำนายได้อย่างแม่นยำออกคำทำนายแจ้งเตือนหรือว่าออกคำทำนายที่อยากจะ อะไรก็ได้ที่ท่านอยากจะบอกก็ขอให้ออกมาผ่านไพ่แล้วก็ขอให้อ่าผู้พูดนะฮะได้สื่อสารได้รู้เรื่องด้วยเนาะเอออ่ะไพ่ใบแรกนะจะออกมาสิบใบนะฮะไพ่ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ท่านใดที่อยากจะเรียนหรือว่าศึกษาไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชาติดต่อภูมิได้โดยตรงได้ได้ทางเพจนะฮะไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชาวิสุทธาพยากรณ์นะฮะ แปด เก้า แล้วก็สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาใหม่สิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ไพ่ใบแรกนะฮะดวงชะตาของคุณ นะฮะที่ท่านท้าวเวสสุวรรณอยากจะบอกนะครับว่าเอ้ยคุณเป็นคนยังไงอะไรยังไงอ่ะไพ่พูดผจญมาละ ไพ่ใบนี้นะฮะเป็นไพ่พูดถึงเกี่ยวกับ เกี่ยวกับว่าเจ้ากรรมนายเวรนะฮะเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง หนักหน่วงอึดอัดรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวไม่สบายใจในช่วงระยะเวลานี้นะฮะคุณกำลังถูกบททดสอบนะหรือว่ามีมารกำลังผจญชะตาชีวิตของคุณอยู่อ่ะเดี๋ยวอย่างไรเราไปดูไพ่ใบที่สองกันเลยว่าท่านมีอะไรอีกไหมนะมีไพ่ทเวภักนะไพ่ใบนี้เนี่ยหลายๆท่านที่มีไพ่เนาะอาจจะอ่านว่าเทวภักตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะบอกว่าอ่านว่าทเวนะทเวเนี่ยเป็นคำไว้อ่าเป็นคำไวยพจน์ของคำว่าสองนะฮะซึ่งในไพ่ใบนี้ก็จะมีลูกเล่นก็คือว่าท่านจะมีทั้งสองหน้าคือหน้าเทพแล้วก็หน้ายักษ์ในใบเดียวกันบ่งบอกถึงว่าการที่คุณเนี่ยนะฮะมีทั้งจิตใจทางธรรมและอธรรมนั่นเองเออถึงมีมารมาผจญคืออะไรรู้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากมารภายนอกแต่เกิดจากมารภายในของคุณนะฮะพอมันอ่านรวมกันแล้วเนี่ยมันมองว่าใจของคุณโลเลเออคุณเป็นคนที่กำลังฟุ้งซ่านอยู่ในช่วงนี้ท่านบอกว่าโอ๊ยขอให้คุณเนี่ยทำใจให้รวมเป็นหนึ่งนะอย่าฟุ้งซ่านอย่าปรามาสท่านโอ๊ยบางทีคุณขอพรไปแล้วท่านไม่ได้ให้คุณไงคุณอาจจะคิดว่าท่านไม่อยู่หรือเปล่าเออจริงๆแล้วท่านอยู่นะครับท่านรอท่านดูแต่ว่าท่านแค่รอวาระและโอกาสที่เหมาะสมในการยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนั่นเองนะฮะอ่ะไพ่ใบที่สามเป็นไพ่สักกามหาพรหมให้คุณสวดมนต์ภาวนาหรือว่าการปฏิบัตินั่งสมาธิสวดพระคาถาชินบัญชรหรือว่าพระคาถาอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าสวดแล้วสบายใจสวดไปเถอะนะฮะแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกเลยว่าให้คุณปฏิบัติเคร่งครัดเถอะนะถ้าตามตำราตามเอ่อหลัก ประวัติของรามายณะแล้วเนี่ยนะฮะ กุเปรันเนี่ยนะฮะสักการะมหาพรหมหรือว่าบูชาพระพรหมมากกว่า หนึ่งพัน ปี ดังนั้นนะไพ่ก็อยากจะบอกว่าการที่คุณจะขอพรหรือว่าการที่คุณอยากจะ สื่อสารอะไรกับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคุณจะต้องมีการปฏิบัติมาแลกเปลี่ยนอ่าแต่อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นไปลักษณะว่าการบนบานศาลกล่าวนะฮะเพราะว่าการบนบานเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญกรรมอีกแล้วนะฮะแต่ว่า สายตรงเลยคือการปฏิบัติเนาะเราก็สร้างบุญด้วยตัวของเราเองนี่แหละครับเพราะว่าการบนก็เป็นการไปพึ่งบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันก็ต้องเอาบุญไปแลกนะฮะดังนั้นมาปูพื้นฐานด้วยการสร้างบุญด้วยตัวเองดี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 ที่สุดเนาะอ่ะใบที่สี่เป็นไพ่เจ้าบัญชีเวสสุวรรณท่านบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ จริงไม่จริงไม่รู้แต่ไพ่บอกว่าเป็นคนมีเซนส์คุณสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้คุณเกิดมามีหน้าที่นะคนที่คนที่เลือกใบที่สองเนี่ยหลายคนมีหน้าที่เป็นสื่อกลางของการ สื่อสารระหว่างมนุษย์ผีกับ เทวมนุษย์ผีเทวดาหรือว่าภพภูมิอื่นๆสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นหมอดูบางคนเป็นร่างทรงหรือว่าบางคนเป็นคนมี sixth sense ฝันแม่นลางสังหรณ์ที่ชัดเจนแม่นยำอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับล้วนเกิดมาจากท้าวเวสสุวรรณ เออนี่แหละคือผลที่คุณได้รับจากท่านนะฮะท่านบอกเลยว่าท่านมาอยู่กับคุณหรือว่าท่านเอ่อ ดูแลคุณอ่าในลักษณะที่ว่าแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านจะไม่ค่อยให้ในเรื่องของโชคลาภวาสนาคุณนะท่านบอกว่าถ้าอยากจะได้โชคลาภวาสนานี่คุณต้องสร้างด้วยตัวเองอืม ใบที่ห้าคือไพ่กระบองมหากาฬคุณเป็นคนที่มีมารผจญอย่างที่บอกแหละนะครับไพ่ใบแรกคือพูดผจญใบที่สองคือกระบองมหากาฬเรื่องนี้ไปเรื่องใหม่มาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนมีเซนส์เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นคนสื่อกลางใช่ไหมฮะคุณจะเดือดร้อนหรือว่าคุณจะรู้สึกว่าปวดหัวกับเรื่องคนอื่นอ่ะเพราะจะไม่สื่อกลางให้คนอื่นตลอดเวลาช่วยเหลือคนนั้นให้คำแนะนำคนนี้บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอืมแต่เอาเถอะมันคือหน้าที่มันคือสิ่งที่คุณได้รับเลือกมาเนาะท่านอยากจะบอกว่าให้คุณอดทนนะเพราะชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะฮะท่านเนี่ยมองแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่คุณได้เกิดมาช่วยเหลือมนุษย์แน่ๆแต่ที่สำคัญเวลาที่คุณมีปัญหานะฮะคุณจะไม่สามารถหันหน้าออกไปหาใครได้เลยเนาะนอกนอกเสียจากบุญบารมีของคุณเองอืม ใบที่หกนะเป็นไพ่ท้าวไพศพมหาราชบุญบาปเนาะเออท่านก็บอกว่าคุณก็ยังมีบุญเก่าอยู่นี่คือข้อดีมาแล้วนะมหาสมบัตินะคุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอริยทรัพย์เนาะกำลังใจดีนะกัลยาณมิตรดีในที่นี้คือมีคนเวลาที่เราทำบุญอะไรเงี้ยมีคนคอยสนับสนุนเรามีคนคอยช่วยช่วยเหลือเราในลักษณะที่ว่าเอ่อเวลาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นอืมคนละส่วนกับปัญหานะเออเราเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้แต่ไม่มีใครเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้อ่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ในส่วนที่ท่านหมายถึงว่าข้อดีของคุณคือมีกัลยาณมิตรที่ดีคือในสายธรรม เวลาที่คุณทำบุญเวลาที่คุณบอกบุญอะไรใครไปเนี่ยคนอื่นเนี่ยโอ้ยนิยมชมชอบคนอื่นอนุโมทนาสาธุการกับคุณเต็มร้อยเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เออคุณจะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าคุณเป็นคนมีบุญนะครับไพ่ต่อมาเป็นไพ่ท้าวจตุโลกบาลนะฮะคุณเป็นคนมีหน้าที่หลากหลายนะฮะและที่สำคัญกำลังแบกรับกำลังไม่ใช่แบกรับสิกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่เป็นงานของเทวดานะฮะหรือว่าถ้าหากว่ายังไม่มีในหัวตอนนี้เร็วๆนี้อาจจะมีนะฮะเดี๋ยวท่านมาบัญชาการคุณเองเปอร์เซ็นต์ที่บอกได้เลยว่า เปอร์เซ็นต์ของคนเลือกไพ่ใบที่สองเนี่ยนะฮะองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่กับคุณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อืมเพราะท่านมาตั้งแต่ใบที่สองแล้วนะฮะมีทั้งหน้าเทพและหน้ายักษ์ ต่อมาใบที่เก้าเป็นไพ่อสุรปาชัย แล้วก็เป็นใบที่สิบยักษ์ราชมุนี ก็ไม่พ้นเรื่องของการปฏิบัติเหมือนเดิมนะฮะ อย่างที่บอกไปเนาะ พอไพ่ใบนี้ก็เน้นเรื่องของการปฏิบัติ เน้นไพ่ใบนี้ก็เน้นเรื่องของการนั่งสมาธิเหมือนกัน ดังนั้นความหมายค่อนข้างคล้อยตามกันนะครับ คือการปฏิบัติมุ่งเน้นสร้างบุญบารมีด้วยตัวของคุณเองเนาะ ท่านอยู่กับคุณแคล้วคลาดปลอดภัยแน่ๆครับ เชื่อเลยว่าคุณเนี่ยนะฮะจะไม่มี เอ่อ คุณไสยมนต์ดำ คุณผีคุณคนดนคาถาต่างๆไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เพราะคุณมีพระองค์ท่านคอยปราบอยู่ คอยปราบป้องกันให้คุณอยู่ เออ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของใจของคุณนี่แหละที่มันกำลังฟุ้งซ่านอยู่ ท่านแค่อยากจะเตือนแรกๆ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะ แต่ว่าท่านแค่อยากจะมาย้ำเตือนว่าท่านอยู่กับคุณจริงๆนะ แต่ช่วงนี้ที่ท่านเงียบไปเนี่ย เพราะเนื่องจากว่าท่านเนี่ยอยากจะให้คุณปฏิบัติมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ อืม รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ปฏิบัติมากยิ่งขึ้น สวดมนต์ภาวนาบทไหนก็ได้ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็นั่งสมาธิน้อมระลึกบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านสักนิดหนึ่งนะก่อนนอนหรือว่าตอนที่สะดวกจะเป็น สิ่งดีๆสิริมงคลสู่ตัวของท่านเองเหมือนกันนะ ก็จบการพยากรณ์สำหรับใบที่สองเรียบร้อยแล้วนะ อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ฝากทุกท่าน กดติดตามกด subscribe นะ กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอยากจะเรียนหรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามซื้อไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชานะฮะ ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ รบกวนติดต่อผ่านเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ตอบให้เนาะ โอเค เดี๋ยวอย่างไรก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับไพ่ใบที่สามนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะฮะอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเนาะวันนี้เราเองก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาด้วยไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชานะครับ วันนี้ภูมิจะจับไพ่ให้ทั้งหมดสิบใบเนาะโดยจะเป็นการเลือกแบบสุ่มนะฮะสิบใบนี้จะเป็นดวงชะตานะของคุณแล้วก็สิ่งที่ท้าวเวสสุวรรณอยากจะบอกกับคุณนะครับ อ่ะตั้งจิตตั้งใจดีนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ไพ่เนี่ยนะมีทั้งหมดห้าสิบใบนะครับไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชา มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย ติดต่อสอบถามสั่งซื้อหรือว่าเรียนได้ที่ภูมิโดยตรงนะที่เพจไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชาวิสุทธาพยากรณ์นะครับโอเคอ่ะไพ่สิบใบนี้เป็นตัวตนเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นการสื่อสารสื่อพระญาณของท้าวเวสสุวรรณพร้อมแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะอ่ะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ประธานบุษบก เจ้าชะตาหรือว่าตัวของคุณคนที่เลือกไพ่ใบที่สามเนี่ยนะครับเป็นคนโชคดีมีเอ่อเขาเรียกว่ามีดวงหนุนในระดับหนึ่งนะคุณเป็นคนที่มีเทวดาคอยคุ้มครองคุณอยู่ ประธานบุษบกในที่นี้คือหมายความว่าสิ่งที่คุณได้มาสิ่งที่คุณได้รับมาล้วนไม่มีคำว่าบังเอิญมาจากบุญเก่าหรือว่าแรงอธิษฐานของคุณไปไหนก็ตามคุณเป็นคนที่ระลึกนึกถึงคุณเป็นคนที่ตั้งจิตอธิษฐานโน้มน้อมนำบุญอุทิศส่วนกุศลตลอดนะฮะทั้งอธิษฐานขอทั้งอธิษฐานให้ทั้งอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลอุ้ยครบเครื่องนะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่เขาเรียกว่ารู้จักทำบุญนะเออคนรู้จักทำอืมคนรู้จักทำรู้จักพูดมาเสด็จมนุษยภูมิขึ้นมาด้วยอุ้ยไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่เดินทางเก่งเออท่านบอกว่าเวลาที่คุณไปไหนมาไหนนะท่านก็จับตามองคุณอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ไพ่บอกเลยว่าทุกๆวันขึ้นสิบห้าค่ำอยากจะให้คุณเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระหน่อยหรือบางคนสวดอยู่แล้วก็อนุโมทนาบุญนะแต่ว่าบางคนที่ไม่ค่อยได้สวดเลยก็อยากจะให้เอาวันพระเนาะไม่ว่าจะเป็นขึ้นแปดขึ้นสิบห้าแรมแปดนั่นนู่นนี่ได้หมดเลยไม่ได้ว่ากันนะฮะก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญเพื่อตัวเองแต่ท่านบอกว่าให้เน้นวันที่สิบขึ้นสิบห้าค่ำเนื่องจากว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเสด็จลงมาในวันนั้นเนาะเป็นการรับท่านพอดีเลยเป็นการเอ่อระลึกนึกถึงแล้วก็มีโอกาสที่จะรับพลังงานจากท่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะฮะเอออ่ะ มีไพ่อวิชชาอาคมขึ้นมาดวงชะตาของคุณนั้นเป็นคนที่มีวิชาคุณอาจจะกำลังเป็นหมอดูกำลังเป็นอาจารย์เอ่อ ท่านหนึ่งอยู่กำลังจะกำลังเป็นร่างทรงหรือว่าเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการทำหน้าที่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจะได้ช่วยเหลือทั้งมนุษย์ทั้งผีทั้งวิญญาณต่างๆเนาะบางครั้งคุณอาจจะ เหมือนไปรู้กรรมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออก็อยากจะแนะนำว่า ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเออเราก็พยายามที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็อาราธนาท้าวเวสสุวรรณมาคุ้มครองเยอะๆเนาะจะได้ดีกับตัวเราและที่สำคัญเนี่ยมีเป็นไพ่เนรมิตอารักกาด้วยก็คือหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าคุณเองนะมีแรงอธิษฐานดีมีบุญมั่นคงนะฮะเวลาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยบอกเลยว่าท้าวเวสสุวรรณจะช่วยคุณเต็มที่อืม เนรมิตอารักกาไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกได้ว่าการประสบความสำเร็จด้วยแรงบุญอ่าตั้งแต่ใบแรกจนถึงใบที่สี่เนี่ยบอกเลยว่าบุญกุศลคุณค่อนข้างเยอะนะฮะแต่อย่าชะล่าใจไปเนาะเราใช้บุญหมดไปทุกวันทุกวันทุกวันเราก็ต้องสร้างขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนกันนะครับท้าวเวสสุวรรณจะช่วยเหลือคุณในด้านของการที่แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เข้ามาทำให้เซนส์ของคุณทำให้การช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันแบบ มันคล่องแล้วก็มันชัดเจนบางคนเป็นหมอดูก็จะดูดวงแม่นบางคนเป็นร่างทรงก็จะได้ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้หยิบจับเส้นซ้ายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดพลังงานที่ดีนะฮะสู่ลูกศิษย์หรือว่าสู่คนอื่นๆที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรานะฮะมีเป็นไพ่พญาเหรัญญตนาคาธิบดีท่านจะช่วยเหลือคุณมีปู่วิรูปักษ์เข้ามาด้วยนะฮะคนไหนที่บูชาสายพญานาคนี่ใช่ด้วยนะฮะก็มีเชื้อสายเหมือนกันนะครับ ถวายพระปริตรการสวดมนต์ไหว้พระ การทำบุญต่างๆนะฮะ เสริมดวงชะตาบารมี เศรษฐีพุงแก้วดวงชะตาเป็นคนที่ต้องเหนื่อยไม่เหนื่อยไม่ ถ้าไม่เหนื่อยไม่ใช่คุณ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเหงื่อไม่ตกยางไม่ออกนี่ก็ไม่ใช่คุณนะฮะ แต่ที่คุณสำเร็จมาได้เนี่ย เพราะบุญเก่าด้วย เพราะบารมีท้าวเวสสุวรรณด้วย บอกก่อนเลยว่า ใดๆก็แล้วแต่ขออนุญาตเอาบุญเก่ามาก่อน เพราะว่า มันจะอยู่กับคุณเนี่ย อืม แต่ถ้าเป็นเรียกได้ว่าด้วยบารมีท้าวเวสสุวรรณเลย อันนี้ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงเนาะว่า แล้วแต่ว่าช่วงนั้นคุณเนี่ยมีวาระสัมพันธ์หรือไม่ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มาใช่ไหมฮะ แต่บังเอิญว่าเดือนนี้ช่วงนี้คุณมีอยู่ท่านก็เลยมา แนะนำนิดนึงคนที่เลือกใบที่สาม ถ้าอยากจะขอพรท้าวเวสสุวรรณ แนะนำให้ขอพรปางเศรษฐีชัมพละนะครับ คือเป็นปางอ้วนๆถือพังพรนะฮะ ปางนั่งอ่ะ เออ นะลองหาดูนะฮะ ต่อมาไพ่กระบองมหาการ อุ้ยท่านบอกว่าระวังนิดนึงนะ ในเร็วๆนี้ระวังเรื่องของการมีปากเสียง นะฮะ ไม่รู้ว่ากับใครแต่ให้ระวังไว้ก่อนเห็นไหม อสุรปาชัยมีการรบราฆ่าฟัน อ่า โปรดพระนางนันทมารดา จริงๆแล้วเนี่ยท่านบอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่เป็นคนที่ยอมคนอื่นไง บางครั้งเนี่ยเรายอมเดินช้าหน่อยเพื่อผลักดันคนอื่นให้ไปไวหรือว่าให้สำเร็จก่อนเนาะ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองลืมนึกถึงตัวเอง คุณนึกถึงแต่คนอื่นก่อน มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เติบโตช้า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาที่มีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เรามักจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่น อืม มันเป็นอย่างนี้ เหมือนทำคุณคนไม่ขึ้นนะฮะ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราทำเอาบุญ เราทำเอาความสบายใจก็ยินดีแล้วก็อนุโมทนาในตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ของท้าวเวสสุวรรณที่อยู่กับคุณเนี่ย ผมมองได้เลยว่าท่านอยู่กับคุณประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะว่า เออ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่เน้นเรื่องของบุญกุศลก่อน อืม คือ พลังงานของพลังงานบุญของคุณเนี่ยมีค่อนข้างเยอะกว่านะ ต้องพูดอย่างว่าค่อนข้างเยอะกว่าทั้งบุญเก่าบุญใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ท้าวเวสสุวรรณจะลงมาเสริมในเรื่องของความการแคล้วคลาดปลอดภัยจากการโดนคุณไสยคุณผีคุณคนโดนคาถาต่างๆ หรือว่าการเข้ามาช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยจะทำให้เซนส์คุณแม่นยำมากขึ้น เออ แคล้วคลาดปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ก็ไพ่ก็ขออนุญาตย้ำเตือนอีกทีนึงคือถ้าอยากจะบูชาท้าวเวสสุวรรณให้บูชาปางเศรษฐีชัมพละหรือองค์ปางไหนก็ได้ที่เราสบายใจอ่ะเออแต่ว่าไพ่ในชุดนี้คือเน้นไปที่ใบนี้เนาะเออและก็ ท่านบอกว่าระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดนึงนะฮะตรงนี้ไพ่อสุรปาชัยระวังสุขภาพร่างกายระวังเรื่องของเอ่อไหปลาร้าแล้วก็การถูกของแข็งกระแทกนะฮะเอออาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้เป็นการฟาดเคราะห์เบาๆแต่ว่าทั้งนี้ไม่มีอะไรรุนแรงมากนะครับถ้าเรามีสติก็ไม่มีอะไรที่ทำอะไรเราได้แล้วก็เราอาจจะไม่ได้ไป เผลอเพลินชนนั่นนู่นนี่มั้งเนาะอืมโอเคก็จบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ก่อนจะจากกันไปนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชาวิสุทธาพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับหากท่านใดสนใจที่อยากจะศึกษาไพ่นะฮะเล่าเรียนนะฮะซื้อไพ่ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชาวิสุทธาพยากรณ์เพจนี้เพจเดียวนะครับก็อย่างไรก็ตามนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ